ข่าวดีทุกคน อุ๋งอิ๋งเรียนรู้เร็วจนอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เอ่ยปากชมนะครับ
โอ้ยเด้ละนอ
อ๋อ โอ้ยดีละเนาะ เอาลองว่า
โอ้ยเด้ละนอ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยนอ
เห็นปะ มันได้แล้วบางนึงหามันได้แล้ว
โอ้ยเด้ละนอ
อ๋อ โอ้ยดีละเนาะ เอาลองว่า
โอ้ยเด้ละนอ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยนอ
เห็นปะ มันได้แล้วบางนึงหามันได้แล้ว
ล่าสุดทุกคนได้ฟังไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนสำหรับการร้องนะครับการแสดงลูกเอื้อนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับวันนี้ครับทุกคนพ่อเอกเนี่ยก็ได้เปิดคลิปวิดีโอครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกำลังฝึกซ้อมกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ครับทุกคนเรียกได้ว่าวันนี้ลูกสาวเรียนรู้เร็วสุดๆนะครับจนอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยได้เอ่ยปากชมนะครับว่าใกล้จะทำได้แล้วนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนบอสโจยมนินทร์เนี่ยฝากฝังกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ไว้นะครับให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มาเล่าเรียนกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นั่นเองซึ่งอาจารย์บิ๊กนะครับก็บอกเอาไว้นะครับว่าจะใส่ให้เต็มและจะสอนให้แบบว่าสุดความสามารถจริงๆและวันนี้ครับทุกคนสิ่งที่เราได้เห็นจริงๆก็คือแววตาของอุ๋งอิ๋งคือมุ่งมั่นสุดๆนะครับทุกคนกับการเรียนกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ครับทุกคนเรียกได้ว่าวันนี้เชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเก่งขึ้นแน่นอนครับอย่างที่บอกครับทุกคนเวลาเรียนของน้องเนี่ยน้อยนิดเหลือเกินครับเพราะว่าอีกไม่กี่เดือนเนี่ยก็จะเป็นวันเปิดฤดูกาลแล้วครับทุกคนใช้คำว่าไม่กี่วันดีกว่าครับทุกคนเพราะว่าโอ้โหต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนจ่อคิวยาวเลยนะครับหลังจากที่เรียนจากอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์จบแล้วเนี่ยก็จะเป็นการ เข้าห้องอัดใช่ไหมครับทุกคนเข้าห้องอัดเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็จะเป็นงานโชว์อีกงานโชว์หน้าเวทีอีกครับทุกคนจากนั้นก็คือยาวเลยนะครับเพราะอย่างที่รู้กันว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีงานทุกวันจริงๆครับไหนจะงานพรีเซนเตอร์ครับทุกคนที่จ่อคิวเข้ามารายการทีวีอีกนะครับจังหวะนี้เลยครับทุกคนเอาจริงๆนะถ้าเป็นคนที่โอ้โหไม่ได้แบบฝักใฝ่มากเนี่ยพักผ่อนอยู่บ้านให้เต็มที่เพราะรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะมีงานข้างหน้ารออยู่แต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและครอบครัวไม่ใช่อย่างนั้นนะสิครับเข้าไปหาคุณครูเพื่อที่จะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อยากจะเรียนรำเพลินให้ตัวเองเนี่ยเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับถือว่าตอนนี้มีชื่อเสียงสุดๆในวงการหมอลำนะครับน้องก็ถือว่าโอ้โหหลายคนยกให้ยืนหนึ่งนะครับในเรื่องของชื่อเสียงครับทุกคนแต่อุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะครับไม่หยุดที่จะเรียนรู้ครับทุกคนอย่างที่บอกว่าทุกพื้นที่คือเวทีของน้องจริงๆนะครับและวันนี้ทุกคนได้ฟังไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับลูกเอื้อนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับที่ฝึกสอนฝึกสอบฝึกซ้อมนะครับกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ครับทุกคนต้องบอกว่าวันนี้อุ๋งอิ๋งทำได้ดีมากๆนะครับก็ ต้องบอกแล้วนะครับว่าวันนี้คือเราเห็นแล้วเราชื่นใจนะครับหลังจากเที่ยวเสร็จปุ๊บนะครับเขาไม่ได้พักผ่อนนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าหนึ่งวันพันเหตุการณ์จริงๆสำหรับครอบครัวนี้นะครับตอนเช้าเนี่ยก็ไปเที่ยวหลายที่มากๆเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้ำตกเขาพระวิหารนะครับทุกคนแล้วก็มาเรียนกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ต่อนะทุกคนหลังจากเรียนต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยอุ๋งอิ๋งไปทำอะไรครับออกกำลังกายครับทุกคนนี่คือการไม่หยุดนิ่งจริงๆแล้วก็ต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับว่าขยันจริงๆเนาะทุกคนเนี่ยหลายคนเรียกน้องว่าบอสน้อยเนี่ยโอ้โหไม่แปลกเลยว่าทำไมคนถึงเรียกน้องแบบนั้นเพราะว่านี่แหละครับทุกคนเหมือนพ่อโจไม่มีผิดนะครับคือเวลาว่างเนี่ยเขาก็จะทำกิจกรรมแล้วก็เรียนรู้ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับก็ต้องขอชื่นชมจริงๆนะแล้วก็วันนี้เนี่ยโอ้โหอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ถึงว่าเอ่ยปากชมกันเลยทีเดียวนะครับและต้องบอกว่าครับทุกคนหลังจากที่น้องฝากตัวกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะตอนนี้นะครับนักข่าวหลายสำนักเนี่ยเอาไปทำข่าวกันแล้วครับตอนนี้นะครับตั้งแต่หมอลำสตอรี่นะครับทุกคนข่าวลูกทุ่งออนไลน์ครับแล้วก็อีกหลายๆข่าวที่กำลังจะตีข่าวนะตอนนี้โอ้โหสุดยอดมากๆทำอะไรก็กลายเป็นกระแสกลายเป็นไวรัลไปหมดนะครับและที่สำคัญเลยคือตอนนี้คนในแวดวงการหมอลำเนี่ยชื่นชมน้องหนักมากเลยนะครับทุกคนถ้าไปย้อนไปดูคลิปย้อนไปดูรูปที่อาจารย์บิ๊กภูรินทร์ได้มีการโพสต์เอาไว้ครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหคนในวงการหมอลำอ่ะมาคอมเมนต์เยอะมากๆเลยนะครับก็มีทั้งโอ้วงรัตนศิลป์ครับปฐมบันเทิงศิลป์คือมาทุกวงจริงๆนะครับทุกคนมาชื่นชมอุ๋งอิ๋งครับอ่าเขาแบบเราอาจจะไม่ได้แบบว่ารู้จักมากแต่ว่าเรารู้เลยว่าคนนี้อยู่วงนี้คนนี้อยู่วงนั้นแล้วก็อยากจะมาเรียนกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์อะไรแบบนี้นะครับทุกคนเมื่อเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาเรียนกับอาจารย์บิ๊กครับทุกคนสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับเราเห็นความตั้งใจของน้องแล้วเชื่อว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยที่จะเข้าห้องอัดหรือว่าการจะออกเพลงของน้องเนี่ยนะครับออกมาได้ดีแน่นอนครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนอย่างที่บอกว่าน้องสปอยเอาไว้แล้วนะว่าบทเพลงใหม่ที่จะปล่อยเนี่ยออกแนวลำเพลินทุกคน นะครับไม่ได้ใช่ออกแนวแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรผู้บ่าวคนแรกของฝันมาหลังห้านอันนี้ตัดออกไปได้เลยเอิ้นฮักนางเอกน้อยก็อาจจะมีความคล้ายคลึงแต่ว่าอันนี้เป็นแนวลำเพลินเลยซึ่งเรายังไม่เคยเห็นอุ๋งอิ๋งแบบร้องลำเพลินแบบว่าเข้าห้องอัดแบบนี้ใช่ไหมครับทุกคนก็คือแบบน่าติดตามมากๆแล้วก็เชื่อว่าแฟนคลับตอนนี้คือรอแล้วที่จะปั่นวิวรอแล้วที่จะดันเพลงลูกสาวเนี่ยให้ไปอันดับโลกนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนการลงทุนทำเพลงหรือว่า ตอนนี้ทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับบอสโจเนี่ยก็ต้องคิดแล้วคิดอีกแหละทุกคนว่าจะเลือกใครที่จะมาแบบปล่อยเพลงในในช่วงจะเปิดฤดูกาลนั่นก็คือศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนไม่พลาดอยู่แล้วนะครับที่น้องเนี่ยจะได้ออกอัลบั้มก่อนก่อนใครเพราะว่าหนึ่งเลยเป็นช่วงเปิดฤดูกาลแล้วก็จะทำให้กระแสเนี่ยของหมอลำมันเปรี้ยงแล้วก็มีงานจ้างอย่างต่อเนื่องนะครับก็ขอให้เพลงนี้ปังๆดังๆก็แล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่าน้องเป็นศูนย์หน้าจริงๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนตอนนี้ ในเขาเรียกว่าในแวดวงการหมอลำเนาะก็กำลังทยอยปล่อยเพลงมาเรื่อยๆนะล่าสุดเนี่ยของคุณใหม่พัชรีก็เตรียมจะปล่อยเร็วๆนี้ด้วยนะครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโอ้โหเพลง บุษบาเนาะมาแรงมากตอนนี้ปล่อยไม่กี่สัปดาห์เนี่ยโอ้โหยี่สิบสี่ล้านวิวแล้วครับทุกคนแล้วคุณใหม่พัชรีเหมือนกับไม่รู้ว่าเขาจะเลื่อนหรือเปล่านะครับทุกคนเนี่ยมันต้องดูจังหวะดีๆครับกับการปล่อยเพลงเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือกระแสเพลงข้างนอกก็ค่อนข้างที่จะมาแรงเหมือนกันครับทุกคนเนี่ยต้องดูทุกๆสิ่งทุกๆอย่างจริงๆนะครับกับการปล่อยเพลงนะอ่ะสำหรับวันนี้ครับทุกคนก็เอาบรรยากาศครับน้องอุ๋งอิ๋งกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะมาฝากพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งคือน่ารักสุดๆวันนี้นะครับโอ้โหหนึ่งวันพันเหตุการณ์จริงๆวันนี้น้องอยู่บ้านเนี่ยเราก็โอ้โหได้อ่านข่าวน้องนะเพราะว่ามีกิจกรรมเยอะมากๆเที่ยวเสร็จเรียนเรียนเสร็จออกกำลังกายครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้จริงๆนะครับน้องก็จะแบบว่าไม่ค่อยแบบจะไปแบบนอนเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยไม่เลยอุ๋งอิ๋งเนาะน้องก็จะเป็นแบบกิจกรรมที่แบบมีประโยชน์ซะมากกว่านี่แหละทำไมคนถึงรักน้องมากมายขนาดนี้แฟนคลับถึงรักน้องทั่วประเทศขนาดนี้นะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับนะอ่ะก่อนจากไปคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับรักทุกคนครับ